สวัสดีครับ เปิดคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ อยู่ตาดเยืองอะพี่น้อง พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับ มื้อนี้ตะลุยเที่ยวน้ำตกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ <coughs> มาย่างเลาะเบิ่งของเนาะ เบิ่งซื้อของให้เอื้อยวิกกี้ก่อน เพิ่นฝากเงินมาเนาะ ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆ เนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ผมซื้อของฝากให้ไปส่งให้หมู่เพิ่นเนาะ หมู่เพิ่นสิมาแต่อเมริกานะครับ แล้วก็ให้เงินผมเที่ยวนำนะครับ ให้อากอยนำ 500 เดี๋ยวสิเอาไปให้อากอยอยู่ปากเซเนาะ เดี๋ยวตะวันนี้เฮาสิมาย่างเลาะเบิ่งของอยู่ตาดเยืองครับ ไป บรรยากาศดีพี่น้อง เป็นตาเที่ยวเนาะยามนี้ <coughs> ที่สำคัญสิมาเบิ่งกระติบข้าวให้เอื้อยวิกกี้เนาะ กระติบข้าวแบบอยู่เฮือนผมเนาะ แต่ว่าเอื้อยลาวแบบ ลาวอยากได้อีกแบบหนึ่งอะ ที่เป็น ที่เป็นแบบอยู่พระธาตุ อยู่ธาตุหลวงอะ เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งกัน โอ้ มีแค่ร้านนั้นร้านเดียวมั้ง อ๋อ ร้านพี้ก็มี อ๋อ มีแบบเดียวกันนะ มัน อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่าเอื้อยวิกกี้ลาวมักกระติบข้าวฝาสั้น อันแม่นอันเท่าใดเนาะ โดย อันนี้เด้ หลุดเกี่ยวก้อนคือซื้อ 180,000 แหน
180,000 180,000 ตัวนี้ติอ้าย
บ่ สิซื้อให้เอื้อยอันนี้ เดี๋ยวเลาะเบิ่งกันเนาะ กระติบข้าวอิหยังคือของแท้พี่น้อง ผมขอเปิดเบิ่งก่อน ขออนุญาตเด้อครับ โดย เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งก่อน ซื้ออยู่ ชุดเด็กน้อยน่ารักน่ารัก เดี๋ยวสิมาถามร้านนี้กันนะ แม่บางซื้อให้อีแม่ก็แบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้แหละ อันเท่าใดเนาะ
ตัวนี้บอกปุ้ย ติบข้าวเท่าไหร่ปุ้ย 250,000
อุ้ย บ่ถือได้ใส่แบบนี้ มันซักออกง่ายด้วย
ซักง่าย ซักง่าย
นี่แพรบ้านเนาะ
แพรบ้านเนาะ
ตัวนี้มันจะเก็บความร้อนได้โดน เพราะว่าตัวนี้มันสองชั้น
เดี๋ยวสิเบิ่งข้างทางลงเมืองบาเจียงนำเนาะ มันสิมีติบข้าวนำ เดี๋ยวไปเบิ่งร้าน 190,000 อันนี้ 250,000
เด้ แล้วอันน่ะ
เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งร้าน ไปเอาร้านมันดีกว่า เบิ่งถ่ายบรรยากาศลงไปเบิ่งน้ำตกครับพี่น้อง อันนี้หมู่แม่บ่าววุฒิบ่ หมู่อีแม่ แม่บ่าววุฒิเพิ่นมาคุยกับชนเผ่าเนาะ เพิ่นเฮ็ดของขาย ทอผ้า เฮ็ดบั้งซิก้าบ่ โดย แล้วก็เป็นผ้าของชนเผ่าเพิ่นเนาะ ชนเผ่ากรูบ่ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งที่บอกว่า ไอ้ปิ้งไก่อยู่ตาดเยียงแซ่บน่ะ มันเป็นแนวใดเนาะ อยากจะไปเบิ่ง หอมหอมพี่น้อง เขาเจ้าขนของมาขาย ขนของมาขายให้นักท่องเที่ยวมาเฮ็ดแนวกินเนาะ อยากกินปิ้งไก่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งครัวกันครับ น่ากินมาก
ไปเบิ่งห้องน้ำไม่ได้แน่ ห้องน้ำหลายเด้อ บ่ได้ไปแล้วสารวันแขกมา
น่ากินมากครับ ตำเพิ่นแซ่บเด้อพี่น้อง นี่นะ ตำส้มเนาะ โอ้ เครื่องสดแฮง อันนี้เป็นผักเพิ่นเอามาขายเนาะ อันนี้ยอดฟักแม้ว หรือว่ายอดบักอิหยังก็ล่ะ ผมบ่จื่อ ทางพี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับพี่น้อง แนวตองปลาแดกเขาเจ้ามาประดับ มันเผากับบักอึเผา เดี๋ยวย่างมาเบิ่งน้ำครับ ขี้คร้านลงไป แต่ผมขาอ่อนพี่น้อง เมื่อย บ่ลงไปข้างล่างเนาะ ผมเมื่อยขา โอ้ สะพานเฮ็ดใหม่แล้วหวา งามแท้ น้ำก็บ่แห้งช่วง ท่อช่วงแบบฤดูฝนคักเนาะ อันนี้มันสิเข้าหนาวแล้วเนาะ เอามาผมไปปูสาดปิกนิกกันอยู่พุ้นเนาะ กินตำบักหุ่ง กินปิ้งไก่ มันก็สิตกลงไปพุ้นเนาะ น้ำที่มีศาลาน้อยอยู่ข้างล่างครับ ตาดเยืองนะครับ อันนี้เยืองแปลว่าส่อง ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นเยืองเขียดเยืองกบ
มันบ่มีหยังเลยหั้นนะเนี่ย มันมีแต่ดินเปล่าๆ เนี่ยตอนนี้ แล้วคันแม่นนี้คันฝนตกไปแล้ว
นักท่องเที่ยวฝรั่งก็เช่ารถมา ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นกาแฟพี่น้อง เม็ดกาแฟ มันสิเป็นแนวนี้เนาะ อันนี้เม็ดสุกมัน เขาสิเอาแต่เม็ดสุกมันเวลาเก็บนะครับ กาแฟอันนี้เนาะ เขาเอิ้นกาแฟหยังบุ ผมก็บ่แน่ใจ สายพันธุ์มันอะ เขาสิบิดเอาแต่เม็ดสุกมัน เปลือกมันสิหวานนะครับพี่น้อง เปลือกสีแดงๆ มันสิหวาน บาดนี้เวลาเขาเอาไป อันนี้เขาสิเอาไปสีเม็ด เอาเม็ดมันเนาะ เม็ดข้างในก็สิเป็นสีขาวๆ ครีมๆ เขาไปคั่วก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ คั่วเม็ดกาแฟ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ยามมันสุกนะพี่น้อง อันนี้มันบ่ดกเด้ ถ้าดกก็คือเป็นทุกข้อเนาะ เป็นอยู่ทุกข้อ บ่มีข้อว่างเลย หลัก 40 Coffee and Tea Coffee and Tea อยู่ร้านกาแฟหลัก 40 พี่น้อง มาแวะกินกาแฟ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว สั่งกาแฟกินแล้ว มาชมบรรยากาศ <coughs> ร้านกาแฟ แบบมีคั่วกาแฟเนาะ เขาเจ้าคั่วกาแฟเอง อยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์เลย หอมหอม แมงมุม แมงมุมขยุ้มหลังคา เบิ่งบรรยากาศร้านเพิ่นเนาะ ตกแต่งสวยๆ พี่น้อง ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟหลายๆ รูปแบบเนาะ เป็นอิหยังเกาะ แนวใส่กาแฟ แนวใส่ชา จะมีขนมขาย คั่วกาแฟอยู่ข้างหลัง นี่ก็จะเป็นสวนสำหรับให้ลูกค้ามาย่างถ่ายรูปเนาะ พี่น้องเห็นต้นโกโก้บ่ เห็นต้นโกโก้บ่ครับ หน่วยโกโก้ ข้างหลังก็จะเป็นหม่องนั่งครับ หม่องนั่งแคมปิ้ง สไตล์แคมปิ้งเนาะ แต่อยากนั่งตากแดดอุ่นๆ ก็มีครับ ร้านกาแฟหลัก 40 นะครับ พามาเบิ่งต้นกาแฟ ต้นกาแฟเด้อครับ อยู่ข้างหลัง ข้างหลังแม่นต้นกาแฟเบิด ต้นกาแฟสูงๆ นะครับ เออ เป็นห้องน้ำเก่าซะบ่นี่ <laughs> ผักหอมเปรย์เกิดอยู่เต็มพื้นอยู่ครับ ผักชีใบเลื่อยนะ เย็นสบายดีครับพี่น้อง ต้นอะโวคาโด ฟ้าคือฮ้อง อันนี้ใบชาครับพี่น้อง ใบชาเขาเจ้า ชาที่เอาไปชงอะครับ ร้านเพิ่นบรรยากาศดีครับ อันนี้ซินนามอนเหรอ ต้นซินนามอน ต้นอิหยังก็ซินนามอน อบเชยบ่ เป็นแนวนี้ซะบ่ งามแท้ ดอกหน้าวัวบ่ บ่แม่น ดอกหน้างัวอยู่ข้างนอกพุ้น พุ้นดอกหน้างัว ผู้ใดผ่านขึ้นมาปากช่องเนาะ อยู่หลักกิโลเมตรที่ 40 เข้ามาจิบกาแฟกันได้พี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นดี เดี๋ยวเราสิได้ลงไปปากเซแล้วครับพี่น้อง ไปพาเพิ่นไปกินข้าว ไปกินข้าวอยู่ไสวะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮามาแต่ร้านกาแฟหลัก 40 เนาะ เฮากะลงมาแวะลาวาคาเฟ่ครับพี่น้อง เมืองกาแฟก็ต้องแวะกาแฟเนาะ ร้านกาแฟเนาะ อันนี้ลาวาคาเฟ่อยู่หลักที่กิโลเมตรที่ 32 นะครับ ทางสิขึ้นไปเมืองปากช่องนะครับ ลาวาคาเฟ่นี่เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านอาหารที่มีวิวนี่ครับ วิวหลักล้านเลยพี่น้องเอ้ย หมอกอยู่เต็มเขาเบิดมื้อเบิดเว็นเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮอดลาวาคาเฟ่นี่ก็สิประมาณบ่าย 2 เกือบบ่าย 2 ครับ บ่ายโมงกว่านะครับ มากินข้าวกัน แล้วก็มาแวะชมวิวถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ หม่องเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าให้ลูกค้าถ่ายรูปเนาะ หลายคนก็สิมาเช็คอินตอนนี้ ไอ้เห็นอันสูงๆ นั่นบ่พี่น้อง ผมบ่กล้าขึ้นไปเด้ ผมย้าน แต่ส่ำนี้ผมก็ยังขาสั่นๆ เนาะ ผมเป็นโรคกลัวความสูงเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาสิมาฮอดนี่ฝนก็ได้ตกลงไปแล้ว แล้วก็ฝนเซาแล้วเนาะ หมอกมันก็เลยลงต่ำอยู่ภูเขาเนาะ หม่องนี้มันก็เป็นหม่องสูงนำนะพี่น้อง มันก็เลยแบบมีหมอกตลอดเวลา เบิ่งพี่น้อง แบบวิวให้ล้านเต็มร้อยเลย แบบวิวงามแฮง นี่ก็สิ สาเหตุที่ได้พากย์คลิปก็เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ มันก็สิติดลิขสิทธิ์ ก็อยากให้ถ่ายบรรยากาศ อยากให้เห็นเนาะว่ามันสวยงามส่ำใด อยากเอาเจ้าของติดเข้าในเฟรมนำ เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า บักคนถ่ายมันอยู่ไสเนาะ <laughs> บักคนถ่ายก็คือเจ้าของช่องล่ะพี่น้อง ระหว่างรออาหาร เราสั่งอาหารไว้เนาะพี่น้อง แล้วเราก็มาหาถ่ายรูป มันบ่ได้ยินดอกพี่น้อง เพราะว่าเสียงเพลงมันดังแฮง ผมก็อยากถ่ายเนาะ ผมก็สิไปบอกเขาปิดก็บ่ได้ อากาศนี่ โอ้ย อย่าให้เว้าถึงพี่น้อง สดชื่นแฮง แบบเย็นสบาย พู้นน่ะ ความว่ามันงามและอยากให้เห็นหลายๆ มุมเนาะ อันนี้ก็เป็นหม่องร้านอาหารเขาเจ้าเนาะ อันนี้โซนเอาท์ดอร์เนาะพี่น้อง โซนข้างนอก เขาจะมีโซนอินดอร์ แล้วก็ห้องส่วนโตนำนะครับ มีหลายโซนนะครับ เป็นแบบบาร์เดี่ยว นั่งคนเดียวก็ได้ อยากกินกาแฟ ถ่ายรูปชิคๆ ชิลๆ นะครับ ตามสไตล์ของไอ้วัยรุ่นหรือว่าวัยทุกวัยอะครับ ร้านแนวนี้ก็คือแบบสวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศดี อันนี้ก็บ่อปลาคาร์ฟเขาเจ้า ปลาคาร์ฟหลายหลาย อากาศสดชื่นเย็นสบายปลอดโปร่งพี่น้องเอ้ย อย่าให้เว้าถึงเรื่องบรรยากาศ บรรยากาศดีคัก สำหรับคลิปนี้ก็สิได้พากย์เอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงอย่างที่บอกนั่นแหละ มีโซนทุกโซนนะพี่น้อง เบิ่งตำหลวงพระบาง ตำหลวงพระบางที่จริงใจและถูกใจและใฝ่ฝันนะครับ แซ่บนัว นัวคัก แต่ว่าขอลบ 1 คะแนนก็คือ เส้นบักหุ่งบ่ค่อยกรอบปานใดเนาะ ป๊าด บ่แม่นฝนตกบ่ครับพี่น้อง ในปากเซ ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ เบิ่งครับ พุ้นน่ะ ผมพักอยู่นอกปากเซเนาะ ลงมาฮอดแล้วพี่น้อง มาพักอยู่โรงแรมอยู่บ้านคันแยงเนาะ โรงแรมประจำที่เราพักอยู่ คืนละ 500 บ่ถึงดอก 400 กว่าบาท แล้วก็มีอาหารเช้านำครับพี่น้อง กะคลิปนี้กะพาแขกเพิ่นไปตาดฟานเนาะ แล้วกะแวะลาวาคาเฟ่ โอ้ย ตาดเยียง แล้วก็แวะลาวาคาเฟ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างตลาดบ้านคันแยงครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย